นะครับฉะนั้นไปซื้อบัตรด้วยแม่นะครับซื้อบัตรผู้ใดซื้อบ่เป็นไปบ่ได้เฮ็ดบ่ถูกนะครับก็ทักไปที่เพจครัวใจเกินร้อย นะครับบ่ซึ่งบ่ต้องกระสิไปตอบอยู่ตลอดนะครับ ส่วนเพจคณะ ผู้ใดส่งข้อความอย่างไปทั้งเพจคณะนี่ก็โดนๆก็สิมีพี่นิวเข้าไปตอบนะครับเพราะพี่นิวเป็นผู้ดูแลนะครับฉะนั้นนะครับเตรียมพร้อมอย่าไปซื้อมือไล่สดครับแม่ถ้าซื้อมือนั่นนะมันสิยากหลายอย่าง นะครับทั้งบอลนก็ยากทั้งแอดมินก็ยากหลายอย่างนะครับฉะนั้นซื้อไว้แต่เนิ่นๆนะครับเขาจะมีกิจกรรม ข่าวเข้าความเคลื่อนไหวนะครับอยู่ที่กลุ่มปิดใน EP ที่7นะครับเดินทางมาฮอด EP ที่7แล้วพี่น้องนะครับสำหรับฤดูกาลที่10เป็นมินิคอนเสิร์ต นะครับ ศิลปินใจเกินร้อยแล้วก็ศิลปินรับเชิญนะครับ เปิดฤดูกาล27ก็มีกลุ่มปิดคือเก่าครับ นะครับมีกลุ่มปิดเปิดฤดูกาลแต่ปีนี้คอนเซปต์ของบอสจะ ออกมาในรูปแบบใดนะครับก็เดี๋ยวอ้ายกับซีวอลในกลุ่มปิดนะครับสำหรับการเปิดฤดูกาลซีมีรูปแบบใดซีมีศิลปินผู้ใดมารับเชิญผู้ใดมาร่วมเปิดฤดูกาลนะครับก็27นะครับ น่าจะใช้สถานที่ วัดสว่างมงคลนะครับ อยู่ติดกับสำนักงานเป็นที่เปิดฤดูกาล นะครับหรือบนเนี่ยอาจจะเป็นบ้านพักนะครับ ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวได้ที่ เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับแม่รอในกลุ่มแล้วแม่ไพวันขอบคุณครับแม่วีมนก็รอในกลุ่มแล้ว อายายตุน ซื้อบัตรน้ำเพลินไปเนาะแม่ยายข่อย เอเรียนตัวจริงนี่เพิ่นก็ซื้อแล้วแม่เอบัวเรียนชุมแพเวทีสุดยอดครับอลังการมาก นะครับสวัสดีบอนนท์และทีมงานอันนี้เป็น กิจกรรมของน้องๆในช่วงเช้านะครับหลังจากตอนเช้าเนี่ยกินข้าวแล้วก็น้องๆก็สิมาเซ็กซื้อนะครับเพื่อที่รอ ครูมาสอนเต้น เดี๋ยวมาเว้ากับครูต้อยครับ
<laughs> เว้าหยังล่ะ
ไปฮอดไซแล้วการโชว์
ตอนนี้ก็ได้
เขาเพลงที่เท่าใดแล้ว
หนึ่งสอง สองสาม สี่ โชว์หัวหน้านับเป็นโชว์ใหญ่สองเพลงแล้วก็โชว์อีก ช่วงแรกอีกโชว์หนึ่งเป็นสามเพลง โชว์ใหญ่สามเพลงแล้วพี่น้องโชว์ใหญ่สามเพลงแล้ววันนี้เพลงตลาดประมาณเกือบจะ10เพลงแล้วนะครับได้หลายแล้วนะครับ น้องๆก็ตั้งใจ น้องๆตั้งใจแล้วปีนี้พัฒนาขึ้นหลายซึ่งคำชมจากครูว่าคือเด็กเด็กไวมากหัวไว แล้วก็ พัฒนาการไวปีนี้ทั้งคนเก่าคนใหม่ นะครับผม บ่พูดชัวร์หยัง
ตัวนี้ครูต้อยก็ขึ้นหัวขึ้นกระบะแล้ว
แม่นครับขึ้นหัวขึ้นกระบะตอนนี้งานเหลือตอนนี้เหลือแต่โชว์ใหญ่ๆครับพี่น้อง คือตอนนี้หัวกระบะเรื่องชุดเหลือแต่โชว์ใหญ่เหลือโชว์หัวหน้าโชว์ใหญ่ๆตามช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองช่วงที่สามนะครับเหลือแต่อุปกรณ์และ หัวกระบะในโชว์ใหญ่นอกนั้นเสร็จเบิดแล้วครับพี่น้อง
ปีนี้รับรองเลย
แม่นปีนี้รับรองว่าคุ้มแน่นอนครับเจ้าภาพจ้างไปก็คือคุ้มเพราะว่า เนาะเราเบิ่งหน้างานเนาะเห็นในการซ้อมของครูของไอ้นี่แล้วก็เด็กน้อยพัฒนาการเด็กน้อยคือคุ้มแรงอลังการแรงครับพี่น้องเพราะว่าเรื่องชุดเรื่องโชว์ต่างๆคือ คุ้มแรงอีหลีบอกได้คำเดียวคือคุ้มครับพี่น้อง
ปีนี้ก็ยังคงมีคือเก่ามีลิฟต์มีสลิงคือเก่าลอยอยู่เทิงอากาศคือเก่า
แม่นครับมีลิฟต์มีแม่นครับ มีลิฟต์มีสลิงคือเก่าแต่หั้นเราเปลี่ยนแค่ รูปแบบชั้นบันไดนะครับผม แล้วก็หน้าทางหน้าก็สิเปลี่ยน
รูปแบบหน้าเวทีก็เปลี่ยนแต่ยังคงความคอนเซปต์
แม่น ยัง ทำคอนเซ็ปต์ของ ใจเกินร้อยคือเก่า
ใจเกินร้อยคือเก่า อลังการแน่นอนครับ
อลังการแน่นอนนะครับฝากเด้อฝาก การแสดง ของปีนี้นะครับผมรับรองว่าอลังการ อลังการอีหลีบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับพี่น้อง บ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณคุณต้อยครับ
ครับ
อันนี้เบิงโค้งเข่าเหรอคือหัวหน้าบอยอีหลี พระเอกสายท่านบันไพ
สวัสดีครับจากคนตอนนี้พี่นนท์ จากคนเบิ่ง
แต่คนคือ
คนที่ดู
250ครับ
250 คนซื้อบัตรไปเนาะผู้250 คนสวัสดีตอนเช้าเช้านะครับสำหรับผู้ที่กำลังทำงานอยู่นะครับตอนนี้ก็กำลังรอซ้อมนะครับต่อเพลงใหม่แบบเพลงหัวหน้าได้แล้ว2เพลงโชว์ใหญ่นะครับตอนนี้ก็ลงโชว์ใหญ่อีกโชว์หนึ่งนะครับ
ปีนี้ ได้แถวที่เท่าไรลูก
เป็นที่ในแถวที่4 ครับผม
แถวที่ 4ปีที่ผ่านมาเด้
กับประมาณ3 ปีนี่แหละครับ
อ๋อ จับกลาง
กับบ่ได้กลางบ่ได้ครับเพราะว่าบ่เคยเต้นครับแต่ว่าก็ดีขึ้นกว่าปีว่างั้นอยู่ ครับเกิดการพัฒนา
ปีนี้ก็ยังคงเป็น พระเอกดาวรุ่งคือเก่า
ครับแม่นครับแต่ฝากพี่น้องติดตามคือเก่านะครับผมบ่อย่างนี้บ่หายไปไสนะครับยังอยู่ตามใจเกินร้อยคือเก่าครับ
ปีนี้ตื่นเต้นบ่เวที
ตื่นเต้นครับสวยมากมันสูงหนึ่งมันสูงกว่าปีวังหันข้างหลังสูงเทียบซ้ำจอ LED เลยนะครับสูงสูงมากแล้วก็เวลาเกิดลงเวทีก็ต้องระวังนิดแน่นิดนึงเพราะว่ามันสูงมากอีหลีแหละก็สง่าเวทีดูสง่ามากนะครับ
ประมาณตึก3ชั้นเนาะถ้ากะ
แมนแมนสามชั้น
จากสายตา
สามชั้นได้ครับผมแต่ว่าสิบอกหัวหน้าเฮ็ดแล้วอยู่ยาน
ยันโต
<laughs> ยานโตก อันโตกก็หาอะไรเปลี่ยนยาก ครับ
แต่สิต้องระวังเอา
เตือนครับระวังระวังระวัง ย่ำฝ่าเปล่าย่ำหนาฝนยังสิ ฝนตกมันก็ลื่นแน่จักหน่อยอย่า save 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 safety จักหน่อยเพราะว่าปีของหันมามันสิซ้ำจอ LED แล้วจอ LED มันสิเป็นพนักพิงได้มันก็คือมันบ่ตกแต่นี่มันสิสูงขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เป็นสั้นเค้ก แล้วก็ไล่ลำดับสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นไปคือปีนี้คือเห็นหน้าทุกคนได้เต้นแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่เห็นหอดแถวห้าเห็นเบิดคือมันต่างระดับกันแล้วมันเห็นชัดเห็นชัดทุกคนจริงๆนะครับปีนี้ก็ถือว่าสำหรับทีหมอลำใจเกินร้อยมากเป็น เวทีที่เป็นสั้นที่บ่เคยเห็นเห็นมาก่อนเพราะว่าแต่ก่อนใจเกินร้อยสิเป็น กว้างๆเนาะแล้วเป็นสั้นที่สองแล้วกว้างๆแต่ในปีนี้เป็นลำดับสั้นนับได้ตอนนี้ประมาณหาสั้นนะครับสูงกับประมาณครึ่งเมตรสั้นละครึ่งเมตรได้นะครับ
ก็สิโดดเด่น
โดดเด่นโดดเด่นทุกตำแหน่งจริงๆนะครับพระเอกนางเอกไปยืนฟ้อนมาดีเตยไล่จะเห็นหน้าเบิดสุคนนะครับแน่
ครับ ปีนี้เตยคือเก่าบ่
เตยคือเก่าครับ
ได้ขึ้นฉากน้ำเพิ่นบ่นี่
ขึ้นฉากคอนเสิร์ตเตยคือเก่า
ปา
ทุกหน้าที่เหมือนเดิมครับ
ด ปาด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 เงินคือสิได้หลายเนาะ
<laughs>
ขอบคุณพระเอกสายทานครับ
ครับครับ
สวัสดี CJ CJ CU ปราจีนบุรีแม่นบ่
อยู่ราชบุรี
สะเอาราชบุรี
ราชบุรีครับ
ยังคงอยู่จากปีแล้วในลูก
ปีนี้ปีที่สามแล้วครับ
ปีนี้ปีที่3แล้วปีที่ผ่านมาได้แถวใด
แถวแถวสองครับ
ปีนี้เด้
แถวกลางแถวสามครับ
จับกลางแถว3แถว2เลื่อนมาจับกลางแถว3ตื่นเต้นบ่เวทีปีนี้สปอยเวทีปีนี้ดู
เวทีปีนี้สูงมากครับสูงกว่าปีที่แล้วมากเลยครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
ปีนี้เวทีจะโดดเด่นมากเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งปรับเข้ากับ โชว์ซึ่งปีนี้เขาสิมีโชว์ใหญ่หลายกว่าทุกๆปี นะครับว่าสิเป็นโชว์เปิดโตคอนเสิร์ต เป็นโชว์ช่วงคอนเสิร์ตบอสบอยแล้วก็โชว์คอนเสิร์ตเข่าล้ำเรื่อง ก็สิเห็น ความแตกต่าง จากที่ผ่านมานะครับ CJ เป็นคน อันไหนก่อนลืมแล้ว
บ้านโป่งราชบุรีครับ
บ้านโป่งราชบุรี
ครับ
ราชบุรีเป็นคนภาคกลางบ่
ภาคกลางครับผม
ภาคกลาง ฟังอีสานรู้เรื่องบ่ลูก รู้เรื่องเว้าอีสานได้บ่
รู้เรื่องครับฟังรู้เรื่องอยู่ครับแต่พูดไม่เก่งครับ
พูดบ่เก่งการกินการอยู่เด้ เพราะว่ามาอยู่จากคนภาคกลางมาอยู่ อีสานเนี่ยจะเป็นอาหารอีสานเนาะ
ใช่ครับ
กินน้ำเพิ่นได้บ่
กินได้หมดครับ
กินได้เบิด
ครับผม
แซ่บคือเก่า
ครับ
ปีที่ สองบ่
ปีนี้ปีที่สามครับ
ปีที่สามของน้อง CJ
ครับ
นะครับฝากติดตาม ผู้บ่าวภาคกลางน้ำครับน้อง CJ จากราชบุรีบ้านโป่งราชบุรีนี่บ่มีหมอลำเนาะ
ไม่มีเลยครับไม่มีหมอลำลงเลย
เพราะว่า เพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่อง
ใช่ครับ
แต่ก็มีแฟนคลับทางราชบุรีเยอะ เนาะ
ครับผม
ติดตามครับออนทัวร์กรุงเทพมหานคร 2-6 ตุลาคมนะครับมื้อแรกแหก